สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะสมาชิกนะ อ่ะก็วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะสมาชิกนะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอีกสองวันเองนะหวยก็จะออกแล้ว ผมก็จะมาสรุปนะ หวยนะครับ ช่องแอดทร ชาแนลนะชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างในบินเดียวกันพร้อมตัวเจาะ เด่นบนเด่นล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายพอดีนะฮะงวดนี้ผมมาสรุปให้ช้านะในช่องแอดทร ชาแนลก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ <coughs> ก็ใครที่นะครับ <coughs> สูตรพ้นวงให้ทุกวันสูตรมันเยอะนะฮะใครที่รอ นะ ว่าสูตรนะใครที่บอกว่าสูตรมันเยอะไม่รู้จะเอาเลขตัวไหนนะครับ ก็มาดูในคลิปนี้นะสมาชิกนะ คลิปสรุปของผมชุดสรุปของผมในบินเดียวกันเลยชุดสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะฮะสมาชิกนะก็ไม่ปวดหัวดีนะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะสมาชิกนะเข้าไปดูสูตรว่าผมเอาสูตรไหนนะฮะมาสรุปให้ นะครับเอาตัวเลขจากสูตรไหนมาสรุปให้นะครับก็ ฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่องแอดทร ชาแนล <coughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสรุปกัน คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะ ขอให้สมาชิกนะฮะแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะ ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะชุดสรุปนี้นะสมาชิกนะก็สรุปให้เหมือนทุกงวดนั่นแหละนะสมาชิกว่า สรุปให้ฟรีๆหลังจากที่ดูตาก ตาก อะไรนะ ตากตาดู <laughs> นะครับตั้งแต่หวยออกนะลงสูตรมาให้นะฮะทุกวันทุกคลิปนะคลิปหนึ่งก็มีสองสูตรสามสูตรมั่งนะฮะสูตรเยอะนะครับเพราะว่า สมาชิกต้องต้องเข้าใจผมด้วยผมเปิดช่องนะเปิดช่อง YouTube ก็ต้องลงสูตรนะครับเป็นธรรมดานะสมาชิกนะ ผมเอาสูตรไหนเอาตัวเลขไหนมาคำนวณให้นี่ฮะนะสมาชิกนะ มาดูสูตรสิบหน่วยบนนะตัวเดียวฮะงวดนี้จับไว้เลยเลขเจ็ดนะฮะที่สิบหน่วยบนนะสมาชิกนะที่สิบหน่วยบนเท่านั้นเลขเจ็ดเดี๋ยวผมจะมาวางไว้หลักไหนเดี๋ยวไปดูกันนะใช้ นี่ฮะสูตรสิบหน่วยบนมันชนกันที่เลขเจ็ดฉะนั้นงวดนี้เลขเจ็ดใครดับเลขเจ็ดอย่าเพิ่งดับเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้หลักหน่วยบนนะเลขสี่ตัวเดียวนะสมาชิกก็ใช้ตามนี้เลยนะ ตามนี้ฮะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสมาชิกสูตรนี้มันชนกันเยอะนะสมาชิกนะก็คือเลขสิบเลขเจ็ดเนี่ยแต่ผมเห็นเห็นเห็นหลายๆท่านนะ ก็ดับ นะนี่ฮะอย่างเช่นสามสูตรนี้ชนกันที่เลขเจ็ดเลยทั้งสามสูตรเลย นะสมาชิกเนี่ย อันนี้ก็เจ็ดนะตัวเดียวนี่อันนี้ตัวเดียวอันนี้เป็นสิบหน่วยบนแต่สูตรนี้เป็นเลขหลักสิบ นี่ฮะ อันนี้สิบหน่วยบนอันนี้หลักสิบ ก็ติดที่เลขเจ็ดนะทั้งทั้งสองสูตรเลยแล้วก็มาแถมกับสูตรนี้อีกนะติดที่เลขเจ็ด นะเป็นสูตรเก่านะเจ็ดกับแปดมาตัวหนึ่งที่สิบหน่วยบน นะผมจะเน้นไปที่เลขเจ็ดก็แล้วกันเพราะว่ามันมันติดที่เลขเจ็ดเยอะนะสมาชิกนะ งวดนี้ นะครับใครที่ดับเจ็ดระวังหลังหงายนะฮะโอ้ยไม่ใช่พูดพูดโต๊ดฮะหงายหลัง <laughs> อันนี้ก็เลขสี่นี้ ผมเน้นอยู่แล้วนะเอาอย่างนี้นะสมาชิกนะ ผมให้วิ่งสี่กับเจ็ดบนนะให้วิ่งสี่กับเจ็ดบนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสูตร นะครับเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะตามสูตรนะเป็นสูตรเก่านะผมลงให้จริงตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบสองโน่น ลงให้จริงวันนี้ห้ากับศูนย์เลขห้านี้ นะครับ มันมาจะประกบกับเลขเจ็ดนะที่หลักสิบบนนะผมชอบเลขห้า งวดนี้นะเนี่ยแถวแรกเนี่ยมันชอบมาเห็นไหมสมาชิกแถวแรกเนี่ย ชอบมางวดนี้ผมเน้นไปที่เลขห้าที่หลักสิบ หลักสิบป่าบนนะ อันนี้เป็นคู่ชุดนะคู่โต๊ดบนนะครับสมาชิกชอบชุดนี้ก็ว่ากันไป แต่ส่วนตัวผมมันจะมีติดอยู่ที่ตัวนี้นะตัวนี้ฮะ ติดที่ตัวนี้ ที่ชุดสรุปบนผมจะมีเจ็ดสี่ นะสมาชิกนะมีตัวนี้ ชุดนี้นะชุดนี้เฉพาะชุดนี้มีชุดนี้ชุดเดียวก็คือเจ็ดสี่ สมาชิกนะก็คือเจ็ดสี่ ที่ติด นะครับ อ่ะอันนี้หลักร้อย วันนี้ผมวางหลักร้อย เจ็ดตัวเดียวเลยนี่ฮะ อันนี้หลักร้อยคู่ขี้มันได้เลขขี้มันมาชนกันที่เลขเจ็ดผมลงให้หลักร้อยนะหลักร้อย คู่ขี้ นะผมเน้นไปที่เลขเจ็ดมันชนกันที่เลขเจ็ดเลขขี้นะฮะ อ่ะวันนี้ผมวางเลขเจ็ดไว้ที่หลักร้อยตามสูตรเลยอ่ะมาดูล่างกันมั่งเดี๋ยวล่างนี้สองเจ็ด ติดเยอะอันนี้คู่ชุดนะฮะคู่ชุดมีในนี้ นะทั้งหนึ่งสองสามสี่สี่ชุดนี้นะฮะ มีทั้งหมดเลยที่ สองตัวล่างนะเป็นคู่ชุดมันจะติดที่เจ็ด เจ็ดกับสองเนี่ยเยอะนะฮะสมาชิกนะเจ็ดกับสองเยอะอันนี้ก็เจ็ดกับสองอันนี้เป็นหลักสิบนะ อันนี้เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัว ครับเนี่ยอันนี้อย่างเช่นงวดไอ้หลักหน่วยนี่ก็ติดที่เลขสองอ่าที่เลขสองเนี่ย สมาชิกนะ เนี่ย เยอะอ่าติดที่เลขสองกับเลขเจ็ดนี่เยอะล่างงวดนี้นะสมาชิกนะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าหลักหน่วยล่างเนี้ยสามกับสามกับห้ามี สามกับห้าอ่ะหมด ตามสูตรแค่นี้แหละฮะ แล้วผมก็จะเอาสูตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับมาไปไป วิเคราะห์ วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะมีแต่จะมาจับคู่ให้ อ้าว เออกระดาษอยู่นู่นโทษทีครับสมาชิกมันเยอะจัด <laughs> สูตรมันเยอะใช่ไหมฮะ เป็นเป็นตาปวดหัวอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องสูตรมันหลายนะ นะสูตรมันเยอะนะพูดภาษาอีสานเดี๋ยวคนภาคภาคอื่นเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจอีก <laughs> เอาเดี๋ยวมา ไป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 สรุปกันนะไปสรุปกัน ผมได้เขียนจับตัวเลขไว้แล้วแหละนะอ่ะไปเขียนเป็นตัวเลขเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องแมวเอ้ย ใครชอบก็ ว่ากันไปตามใครไม่ชอบนี่มองนะมองผ่านนะ สมาชิกนะ นะจ๊ะ <laughs> เอามาดู นะชุด หกชุดสิบหน่วยบนตรงนะครับผมให้หกชุด มา ครับ ห้าสี่ นะครับ ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็หกสี่ นะ ก็หกเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด อ่า ผมวางหลักหน่วยไว้ที่เลขเจ็ด กับเลขสี่หลักหน่วยนะนี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่ ผมวางนะหลักสิบไว้ที่เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเจ็ด นะก็ตามนี้เลยถ้าใครไม่ชอบเลขพี่น้อง เลขเลขประมาณเนี้ยเลขพี่เลขน้องเนี่ยมีเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเนี่ย เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะถ้าใครไม่ชอบนี่มองผ่านเลย นะสมาชิกนะก็สูตรผมได้ตามนี้นะผิดถูกก็วางไปตามสูตรใครไม่ชอบมองผ่านแค่นั้นเองนะ ชุดสามตัวบนตรงๆนะฮะผมให้แค่สองชุดงวดนี้นะครับก็จะได้นะฮะเจ็ด ห้า สี่ นะครับแล้วก็ เจ็ด เจ็ด สี่ อ่ะผมให้สองชุดนี้นะใครชอบก็ ก็ตามนี้เลยใครไม่ชอบก็มองผ่านนะสมาชิกนะ ตามสูตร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  ครับอ่าบนนี้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะเรียบร้อยแล้วอ่ะ ไปเด่นบนกันบ้างเลยนะเด่นบนนะสมาชิกนะ เหมือนที่ผมบอกนะ เด่นนะฮะสี่ กับเจ็ดนะอันนี้ก็คือเด่นบนนะสมาชิกนะ ชอบก็จัดตามนี้ไม่ชอบมองพระอามาสรุปล่างกันต่อนะ สรุปล่างนะครับ เก้าชุดตรงนะเก้าชุดตรง ครับ ก็จะมีนะ สองสอง สองสาม สองห้า ครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าผมไม่ตัดนะฮะแต่ผมจะมาเน้น นะผมจะมาเน้นให้มีเก้าชุดล่างนะสมาชิกนะ เก้าชุดล่างอ่ะมันไม่เห็นชัดใช่ไหมอ่ะเอาตามนี้เลย ชัดแจ๋วไป เต็มหน้ากระดาษ <laughs> ครับอ้าวงวดประจำวันที่ ครับ สามสิบ ล่าง อ่างวดประจำวันที่สามสิบทับ สิบสอง ทับหกห้าสมาชิก พิจารณาก่อนจะนำไป ใช้นะสมาชิกนะก่อนจะนำไปใช้พิจารณาเอา ผมทำตามสูตรนะเด่นล่าง นะ เด่นล่าง สอง กับเจ็ด ห้านะฮะ เด่นล่างสอง กับเจ็ดอ่ะเด่นบน สี่ นะฮะกับเจ็ด อ่ะชอบก็ว่ากันไปไม่ชอบมองผ่าน ล่างนี้ เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ด ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ เจ็ดสี่ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือห้าเจ็ด อ่ะ นี่ในสามตัว นะสมาชิกนะ ห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ เจ็ดสี่ อ่ะ ยังไงก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะสี่ชุด อ่าสี่ชุดบนนะที่สิบหน่วยนี้ผมเน้นให้ สี่ชุด นะตามที่ผมวงกลมปากกาแดงนี่เลยนะเน้น นะจากหกชุดผมเน้นให้สี่ชุดที่สิบหน่วยบน อ่าอีกสองชุดนี้ก็ใครชอบก็ว่ากันไปนะฮะ อันนี้ก็ สามตัวบน สามตัวบนที่ผมเน้นให้ ผมจะจับเลขเจ็ดไว้ที่หลักร้อยนะสมาชิกนะ หลักร้อยกับหลักหน่วย กับหลักสิบอ่ามาได้เลขเจ็ดนี้มาได้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลย อันนี้ก็คือเน้นบน วิ่ง วิ่งล่าง ครับ ใครชอบก็ตามนี้ ส่วนนะฮะข้างล่างนี้นะผมชอบเลขเจ็ดกับเลขสองนะสมาชิกนะ ก็คืออ่ะ เจ็ดสอง สอง สอง นะครับ อ่ะ นี่แหละฮะสองชุดนี่แหละ ที่ผมเน้นจากเก้าชุดนะใครชอบก็ตามนี้ใครไม่ชอบก็มองผ่านนะสมาชิกนะ นะครับถ้าเป็นรองก็ติดที่เลขเจ็ดไว้นะสมาชิกนะอ่ะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกถูกผิดว่ากันไปตามสูตรอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ ครับพรุ่งนี้มะรืนนี้มารอลุ้นกัน นะครับให้สมาชิกนะครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะครับ เฮงเฮงปังปังทุกๆท่านนะโชคดีต้อนรับปีใหม่ทุกๆคนนะที่ติดตามช่องแอดทร ชาแนลนะฮะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับอ่ะใครชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสมาชิกนะ นะโชคดี นะครับปีใหม่นะครับทุกทุกท่านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ